สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่อง Finny Germany วันนี้แม่น้องฟีนจะพามาทำข้าวผัดค่ะ เครื่องปรุงเราก็มีดังนี้นะคะ เครื่องปรุงเราก็มีหอมแดงบวกกระเทียมนิดหน่อยนะคะ หอมแดง เราสับให้ละเอียดเนาะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมไปนิดหน่อยเพราะฝรั่งไม่ชอบกระเทียมนะคะ แล้วเราก็มีแครอทนะคะ แครอทค่ะ ก็สับ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ตามชอบนะ แม่น้องฟีนใช้2ฟองเพราะกินพอปริมาณนะคะ แล้วก็กุ้งของเรานะคะ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ น้ำพริกน้ำปลาด้วย แล้วก็ผักเนาะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เอาไว้ ใส่แค่ซีอิ๊วขาว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือน้ำตาลด้วยนะคะ แต่ลืมลงนะคะ เครื่องปรุงน้ำตาลนะคะ น้ำตาลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำ ข้าวผัดกันเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเราจะมาทำข้าวผัดกันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ น้ำมันพืชนะคะ เพื่อนๆ น้ำมันพืชนะคะ ใส่ไปก่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืช พอน้ำมันพืช ร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ กระเทียมไปก่อนเนาะค่ะ เราใส่น้ำมันพืชไปก่อนเนาะ พอน้ำมันพืชร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมกับหัวหอมไปเลยนะคะ เพราะว่าคนฝรั่งเขาจะไม่ค่อยกินกระเทียมเท่าไหร่นะคะ ใส่ไปค่ะ เราก็เจียวไปนะคะ เจียวหอมกับกระเทียมไปก่อนนะคะ พอหอมกับกระเทียมเริ่มจะสุกแล้วก็ เราก็ใส่กุ้งไปค่ะ กุ้งของเรานะคะ เราใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้ง ผัดให้กุ้งสุกก่อนนะคะ พอกุ้งเริ่มจะเหลืองคล้ายๆจะสุกจะเริ่มจะสุกแล้วเนาะเราก็ใส่ตอกไข่ไปเลยนะคะตอกไข่ไป2ฟองหรือแล้วแต่ตามที่เราชอบเนาะค่ะ ตอกไข่ลงไปนะคะ เก็บหลักฐานให้หมดค่ะ ตอกไข่ค่ะ ผัดให้ไข่สุกนะคะ ผัดให้ไข่สุก พอไข่สุกแล้วเราก็ ใส่ข้าวไปเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะข้าวของเรานะคะ ใส่ข้าวไปเลยนะคะข้าวสวยร้อนๆค่ะ ค่ะข้าวสวยไปค่ะ แล้ว ก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปนะคะ พอประมาณนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายไปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ โรยน้ำตาลทรายไป สักช้อนนิดหน่อยนะคะ ช้อนเล็กนะคะ ไม่ใช่ช้อนใหญ่นะคะ ก็ผัดไป แล้วเราก็ใส่แครอทที่เราเตรียมไว้นะคะ ลูกนั่งกินหมด แครอท ค่ะ ใส่แครอทลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นเราก็ผัดค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ผัดให้สุกนะคะ ผัดให้สุกนะคะ เดี๋ยวมาชมเดี๋ยวจัดจาน